สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์ส้มเซียนหวย งวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ กันค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่างวดนี้อาจารย์ส้มจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
สองแปดเนี่ยให้ซื้อเป็นหกสองแปด สามตัวท้าย กับมันจะเป็นตัวการของเจ็ดสองแปดเลขดังอันนี้แพงมากนะ งวดนี้ อาจารย์ดอกจันไว้เนี่ยมีโอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับแนวทางรัฐบาลที่บิวพาไปขยี้ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ